กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับกราบสวัสดีเป็นน้องครับพี่กราบสวัสดีลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม โอเคเสร็จคันแรกครับผม เดี๋ยวมีคันสองต่อเครื่องเบนซ์ครับเดี๋ยวให้ดูผลงานครับผม นี่ครับ อ่าตัวนี้เป็นเครื่องเบนซ์ครับผม สามหกศูนย์ อ่าคอมมอนเรลครับ รถ standard ครับผมกล่องไม่ได้ map จัดไปเดิมๆครับ นี่ครับสเต็ปสไตล์ของมหาเวยครับผม มาแนวลักษณะแบบนี้ครับผม สวยๆครับ เน้นเน้นอ่าสเต็ปเดิมๆไว้ครับผม ใส่ช่องลมเบรกใส่อะไรเหมือนเหมือนเดิมครับนี่ครับผม อ่ามีเทอร์โบมีเกียร์แยกครับ นะครับ เน้นเน้นเดิมๆครับผม แต่งานนิดหน่อยไม่หนีจากตัวเดิมครับ นะครับ เดี๋ยวให้ให้ให้ฟังเสียงครับผมเสียงใสๆเพราะๆครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่สองครับผมจะมาแนวสเต็ปแบบนี้ครับผม ลูกพี่ ไปไปแจกคันเร่งให้ผมนะไป เงาเงาไปหัวขึ้นไป นี่ครับเสียงใสๆครับ หม้อพักอ่าผมเป็นคนทำเองครับผมใส่หม้อพักใส่อะไรให้เรียบร้อยครับ แต่แต่ฟังเสียงนะ อันนี้คันที่สองไอ้คันที่สามครับผมกำลังทำอยู่ครับนี่ครับเสียงใสๆครับผม ควันควันมีอยู่แต่ไม่เยอะครับผม แต่แต่แต่คันเร่งไว้ไว้แต่ไว้ไม่ต้องเบิ้ลแต่ไว้ พอพอ นี่ครับหม้อพักก็เสียงไม่ดังครับผม เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นคันที่สามครับคันแรกวิ่งไปแล้วคันที่สองเสร็จไปแล้วคันที่สามครับ เดี๋ยวดูต่อครับผม อ้าวเบิ้ลเบิ้ลสวยอย่างน้อยนะหมดนะ <laughs> เสียงยางงวนเบิ้ลเบิ้ลสวยอย่างน้อยนะ โอเคพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวรถไปลอง หัวว่า มีหัวมีซึมไหม ผมมีหัวมีซึม โอเค นี่ผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปลองรถกันครับขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับผมที่ติดตามผมมหาอ่วยขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม